สวัสดีครับ สวัสดี FC หน้าช่องและสวัสดีสมาชิกภายในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์ด้วยนะครับ เปิดหัวมาก็สดชื่นกันไปเลยครับสำหรับแนวทางหน้าช่องที่วางไว้ให้ 1 คู่เมื่อวานนี้ เป็นบาสรองอย่าง Golden State Valkyries ก็เล่นกันถึงช่วงต่อเวลาเอาชนะเจ้าบ้านอย่าง Los Angeles Sparks ไปได้ด้วยสกอร์ค่อนข้างที่จะขาดลอย 81-89 ก็ขอแสดงความยินดีกับใครที่ตามทางด้านหน้าช่องด้วยแล้วกันนะครับ มิหนำซ้ำภายในครอบครัวเมื่อวานนี้ 3 คู่ชูชื่น 3 คู่หวานฉ่ำนะครับ มากันครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นบาสต่ออย่างทางด้านเฟเนบาเช่ต่อน้อยๆ แต่ก็ชนะคู่ที่2ให้ไปต่อ CSKA Moscow ก็ชนะเซนิตไปได้ขาดลอยเช่นกัน แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวเต็งแหละ เราก็จะไม่พลาดครับ เอาตัวเต็งเนี่ยมายืนอยู่ในสเต็ปอย่างแน่นอน อย่างทางด้าน Golden State Valkyries ก็ขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไปตามแนวทางที่ไผ่ทรีพ้อยต์ได้วางไว้ให้สำหรับพี่ๆใดที่ต้องการแนวทางบาสถึงแม้ว่าช่วงนี้ครับบาส NBA จะเหลือน้อยแล้ว ต่อไปนี้ครับเราจะมาโฟกัสกันที่บาส WNBA ซะเป็นหลักเลย ไม่อยากพลาดแนวทางบาสดีๆในแต่ละวันจากไผ่ทรีพ้อยต์แค่ลองเปิดจะมาอยู่ในครอบครัวบาสไผ่ทรีพ้อยต์สดชื่นกันอย่างแน่นอนครับ ปัดขวาด้านโปรไฟล์มันจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรือแอดไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 สำหรับใครสนใจครับผมขึ้นลิงก์ที่หน้าจอและก็ใต้คอมเมนต์ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆในแต่ละวันก็แค่ลองเปิดโลกก็เปลี่ยนครับสำหรับวันนี้ก็มีบาสเกตบอลจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจหลายคู่ต่อหลายคู่ไฮเดนเบิร์กเจอบาเยิร์นมิวนิกบาเลนเซียบาสเกตบอล WNBA อีก แต่ 1 คู่ที่ไผ่ทรีพ้อยต์จะคิดวิเคราะห์แล้วแยกแยะออกมาให้ในวันนี้ 1 คู่เน้นในวันนี้จะเป็นคู่ไหนไปตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับ 1 คู่ในวันนี้ที่ไผ่ทรีพ้อยต์หยิบยกมาไปกันที่คู่ 7 โมงเช้าเลย ตามเวลาประเทศไทยเป็นทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านชิคาโกสกายผลงานของเจ้าบ้านนะครับในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าไร้เทียมทาน 8 นัดที่ลงสนามนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้ทั้ง 8 เกม ถือว่าเป็นเต็งจ๋าเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างแท้จริงครับอย่างทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ซึ่งในทีมเองเนี่ยพวกเขาก็มีนักบาสฝีมือดีอยู่แล้วนะครับเล่นกันมา 3-4 ปีแล้วเซบีน่าโยเนสคูเวียนาสจวต2แกนหลักของทีมนะก็ถือว่ายังรักษาฟอร์มได้ดีมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับต้องมาเจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักอย่างทางด้านชิคาโกสกายแข่งมาแล้ว 7 เกมแพ้มาถึง 5 เกมเลยทีเดียววันนี้เป็นรองอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเป็นรองถึง 7.5 ค่าเฉลี่ยต่อเกมก็ให้นิวยอร์กลิเบอร์ตี้นะครับชนะ คอละ 5 แต้ม 4 แต้มนะครับรวมกันทุกคอชนะทุกคอก็จะสามารถเก็บชัยชนะจะสามารถทำให้เราผ่าน rate ได้ผมก็ยังเชื่อว่าด้วยคุณภาพทีมที่ดีกว่าและประกอบกับได้เฝ้ารังวันนี้ครับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้จะเปิดบ้านไล่ถล่มชิคาโกสกายได้มากกว่า 18 แต้มขึ้นไปอย่างแน่นอน 1 ตัวเล่น 1 ตัวช่วยวันนี้เอาไปเลยนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมหน่อยละกันถ้าใครคิดว่าผมให้บาสแม่นขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆมันคงไม่เหนือบ่ากว่าอะไรมั้งแค่กดหัวใจกดไลค์แค่นี้เองเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ